มาทานมื้อเย็นกับม่าสมนะคะ มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นก็จะมีไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ หิว หิวมากเลยค่ะ หิวมากเลย หิวจนสั่นเลยค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้หน่อยนะคะ มีผลไม้ แล้วก็มีมันต้มขิงนะคะ ตอนนี้ต้อง ต้องขุนตัวเองมากๆเลยค่ะ หิวค่ะ หิว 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 มาทานข้าวเย็นกับม่าสมนะคะ ง่ายๆค่ะ กินแค่ กินแค่อิ่มนะคะ กินเพื่ออยู่นะคะ กินเพื่ออยู่ ม่าสมก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ กินเพื่ออยู่นะคะ มาทานข้าวกับม่าสมนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ เกาเหลานะคะ แล้วก็ไก่ทอด มาเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะ